เราสามารถไปตรงนู้นได้เลยปะเดี๋ยวผมก็โดดมาตรงนี้ก่อนแล้วกัน ผมคิดว่ามันข้ามไปได้เลยนี่ไงโอ้ยโอเคนะผมก็สวัสดีครับอยู่กับผมเล็กคือนะฮะวันนี้เราก็อยู่กันใน map Ben 10 Obby นะผมห่างหายกันไปนานนะสำหรับ map นี้นะแล้วผมก็จะมาเล่นอะไรนะฮะวันนี้ผมได้ซื้อ skin ไปแล้ว นะก็เป็น skin ของ Omnitrix ซึ่งเป็น Reverse Trick นะฮะ นี่นะครับผมวันนี้เลยถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมซื้อไหนเนี่ยก็ ขอคลิปนี้นะผมให้ยอดไลค์เนี่ยถึงจำนวนสัก30ไลค์นะผมตามจำนวน Robux ที่ผมเสียไปให้กับAnti-Trick นะผมแต่ข้างนอกมันชื่อ Reverse Trick เอาเป็นว่าข้างในแล้วกันนะผมข้างใน Anti-Trick นะผมเรียกตามสถานที่นะผมอยู่ข้างในก็เรียก Anti-Trick นะ นี่นะผมอันนี้เลยนะ โอ้ว้าวเราดูนี่นะผมโมเดล Anti-Trick นะครับโอ้โหเขาเปลี่ยนโมเดลตรงนี้ด้วยนะถือว่าทำดีอยู่นะฮะเรามาดูเอเลี่ยนข้างในกันดีกว่า นี่นะปิ๊มีแบบจิ๊บจะแบบกระตุกขึ้นมาจะเป็นอย่างนี้ปุ๊บ เฮ้ย เท่นะผม อันนี้ผมรู้มาว่ามันเป็น Omnitrix นะผมของเควินในภาค reboot นะ ก็คือเป็นแบบเป็น reverse กลับด้านของเอเลี่ยน แบบเบนปกตินะครับ จะเป็นอย่างนี้เลยนะ เฮ้ยซึ่งผมชอบมากมันเท่มากเลยนะ เรามาดูเริ่มกันที่ ตัวแรกกันก่อนเลยนะผมเดี๋ยวผมไปรีวิวใน map เลยดีกว่านะเลือกสักสถานที่หนึ่งนะครับ อันนี้เควินเอเวลินว่าเรามารีวิวในกันใน obby ของเควินเลยนะฮะ ตัวแรกที่ผมจะใช้เนี่ยผมก็จะรีวิว Stringfly ก่อนเลยนะผมนี่ Stringfly ของเควินนะผม เฮ้ยเท่นะ เอาจริงนะ มันก็เท่ในแบบของมันนะผมซึ่งด้วยราคา30 Robux แล้วเนี่ย ผมว่ามันคุ้มนะ ก็นะผมเริ่มลงทุนแล้วนะครับให้เพื่อนๆมาดูอะไรที่เพื่อนๆแบบอาจจะไม่เคยเห็นกันบ้างนะผมหรือว่าเพื่อนๆอาจจะไม่อยากเสียตังค์เพื่อจะได้เห็นมันเองนะฮะผมก็จะมารีวิวให้นะผมถ้าคลิปนี้ถึงยอดไลค์30ไลค์นะผมก็จะสามารถซื้อนะผม game pass game pass ที่มีราคา30 Robux แต่ว่าถ้าเพื่อนๆกดไลค์ได้มากกว่านั้นก็ เอาสิ่งที่เพื่อนๆ request นะครับ game pass ใน map นี้ได้เลยนะผมจะซื้อให้นะครับแล้วก็มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน นะครับนี่ skill ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับส่วนโมเดลก็จะประมาณนี้เอ้ย มีเควินตัวเบลเลอร์อยู่ตรงนู้นนะครับนี่ Stringfly แบบของเควิน reboot เท่มากเลยแล้วเนี่ย นะครับเราก็บินอย่างนี้ไปเลยนะเวลากระโดดแล้วมันจะล่อนนะผมตัวนี้นะ ไปเราไปดูตัวต่อไปกันเลยนะผม ไวมัด ใช่เหรอไวมัดเหรอ อ๋อคือ นะครับไวมัดก็ไวมัด <laughs> นี่เอ้ยเอ้า เอามันต้องใช้ Diamond Head นะเมื่อกี้นะ นี่อุ้ยโอ้โหกระโดดอย่างนี้เลยนะ มันเหมือนจะกระโดดพุ่งโปรไปข้างหน้านะผมอันตรายอยู่เหมือนกันนะ ถ้าเราต้องใช้ Diamond Head แล้วนะฮะเราก็เปลี่ยนเป็น Diamond Head นี่ Diamond Head ก็จะสามารถเดินตรงนี้ได้เลย เจ๋งอ่ะอุ้ยดู โอ้ Double Head นี่คือเท่มากเลยนะผมเป็นเพชรสีม่วงอ่ะอุ้ยอย่างเท่เลยนะผมชอบมากเลย Double Head แบบเพชรสีม่วงนะ อันนี้เราต้องแปลงร่างเป็น Heat Blast นะถ้าดูจากสถานการณ์โอ้มี skill ไฟอู้แล้วไฟสวยด้วย ทำไมเป็นผู้หญิงเหรอเฮ้ยทำไมเอาเอวผู้หญิงมาล่ะ นี่นะผมอุ้ยแล้ว skill ไฟมันสวยจริงนะเนี่ยทำไปเล่นไปนะครับเราก็เอาเป็น Heat Blast มันโดนไฟมันตายด้วยเหรอ นะผมก็อาจจะ <laughs> ไม่ได้เล่นนานนะผมอาจจะคิดอะไรไปเองเยอะไปหน่อยนะผม คิดว่ามันจะผ่านได้เองนะแล้วก็ไปต่อกันเลยนะครับผม เอาพลังของเควิน reboot นะผมมาเจอกับเควินเอ้าเฮ้ยเราต้องเดินผ่านไอ้ซอกนั้นจริงๆเหรอ อันนี้ผมไม่รู้เลยนะ อ๋อแบบมีแบตหมดด้วยนะ เฮ้ย นะครับโอ้โหมีแบตหมดด้วยนะครับยากกว่าเดิมอีกนะ เราก็เล่นไป อันนี้เอาตัวอะไรดี cannonball ไป เอาอุ้ยมา cannonball มาอย่างนี้เลยเหรอ ยังไม่ต้องก็ได้เพื่อนนี่นะผม cannonball จะลักษณะจะเป็นไอ้นี่เลยนะครับเรียบร้อยตาย <laughs> เอ้ยเอาดีๆละ มี Accelerate ไหมนี่นะผม Accelerate ของเควินจะเป็นตัวแบบว่าคล้ายๆแมลงนะ แล้วแบบโอ้โหมันเท่มากครับจากสีฟ้าเป็นสีเขียวนะแล้วก็มี ไอ speed เป็นสีแดงสีแดงนะผมสีแรงเขาว่ามันจะเร็วเกินนี่ ไอ เขาเรียกว่าไอข้างหลังเนี่ยมันเป็น speed สีแดงนะผมยังเท่อะอุ้ย จะคุมยากนะเนี่ย <laughs> ไปแล้วเราต้องโดดขั้นหนึ่งเอ้ยอ่ะเนี่ยไงพอมันช้าไปมันก็ไอ้นี่อีก ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บนี่เราก็โดดมาไอ้นี้เลยนะครับผม เราสามารถไปตรงนู้นได้เลยปะเดี๋ยวผมก็โดดมาตรงนี้ก่อนแล้วกัน ผมคิดว่ามันข้ามไปได้เลยนี่ไงอุ้ยเฮ้ยเอ้า ชะล่าใจไปหน่อยนะผมเอาใหม่ เมื่อกี้ผมต้องมั่นใจกว่านี้นะว่ามันข้ามได้นี่ไงเรียบร้อยมั่นใจไหมล่ะ จะผ่านไหมเนี่ย <laughs> นะ เฮ้ยโอ้ยไม่ถึงนะครับยังโดนอยู่นะ ไปนะผมอันนี้ปุ๊บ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 เราข้ามมานี้เลยแล้วก็ข้ามไปนู้นเลยแล้วก็ขึ้นบกไปเลยนี่นะผมไปแต่มันต้องอย่างนี้นะโอเคแล้วเดี๋ยวเราจะเอา Game Master นะผมเพื่อเดินช่องนี้นะ โอเค Game Master นะครับผ่านได้นะ สบายหรือสดือโบร เอ้า โอ้ย <laughs> ไม่ได้เล่นนานนะ มึนๆหน่อยนะเพื่อนๆนะครับผมคือแบบผมไม่รู้ว่าไหนมันผ่านไปได้ผ่านไปไม่ได้นะ แต่ว่า Accelerate ผ่านได้นะตรงนี้นะ เฮ้ย ขึ้นไปดิ นี่นะโอ้ยเกือบไม่ถึงอันนี้ก็เกือบเลยโอเคเอา Game Master ต่อ นะผมค่อนข้างจะ งงกับไอ้นึกว่าแบบมัน Heat Blast มันจะผ่านตรงไฟได้แล้วก็ Diamond Head ตรงนี้ได้ นะครับเอ้ยเอาแล้วนี่ไปยังไงอ๋อโอเค Four Arm นะผมเรามาดู Four Arm นี่ Four Arm ล่างมืดเป็นไง อย่างเท่นะผมภาค reboot นะเนี่ย นี่กระโดดอย่างสกายอะครับผม Four Arm กระโดดอย่างสูงตั้มหมดเวลาอีกแล้ว หมดเวลาสนุกแล้วสินะ มีระบบหมดเวลาด้วยนะผมใช้อยู่ก็ระวังกันด้วยนะเพื่อนๆนะครับไป Four Arm ต่อเลย นี่อย่างเท่นะนี่ไปเลยนะครับ ปึ๊บไปอันนี้ต้องใช้อะไรเนี่ย เฮ้ยมันสีอย่างนี้อะ เฮ้ยต้องใช้อะไรเนี่ยเพื่อน น้ำมันฮิตเหรอ ไม่ใช่ละอันนี้ต้อง จะบอกนะ Heat Blast อะ อ๋อ Heat Blast นะผม Heat Blast จริงด้วย อ๋อเผาพื้นเหรอ ไม่เคยรู้มาก่อนนะว่า Heat Blast ทำอย่างนี้ได้ นะครับแล้วก็เผาไป เฮ้ยเพื่อนเผาไปสินะครับผม โอเคนะเผาพื้นไปนะ ว่ามันมีโอกาสตกนะเนี่ย คือมันโอเคนะผมโอเคป่ะ ค่อนข้างจะไอ้นี่เลยนะครับ โอเคนี้เราก็ผ่านแล้ว นะครับก็ประมาณนี้นะแล้วส่วนตัวที่ไม่ได้รีวิวก็มีอัปเกรดนะผมนี่ตัวนี้ อัปเกรดของเควินจะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะอุ้ยอย่างเท่นะ มันแปลงร่างได้เหรอหรือว่ามันสิงมันน่าจะสิงอะไรได้สักอย่างนะเพื่อนๆ แต่ก็ยังไม่ได้ใช้ให้ดูนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับอยากให้ผม นี่ก็คานอนบอลนะภาค reboot นะ ย้อมสีนะครับแต่ก็ไม่เป็นไร คือมันก็เท่แหละนะครับ ก็เท่ในแบบของราคานะครับตามราคาไวมัดก็อย่างนี้เลย โอ้หมาป่านะเท่นะ ครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมนะผมรีวิว game pass แบบนี้นะอันไหนนะผมก็กดไลค์นะขอไลค์นะตามราคาของ game pass ที่เพื่อนๆจะให้ผมซื้อนะครับนี่อันนี้70 Robux ก็ขอ70ไลค์นะผมอันนี้70 Robux ผมก็ขอ70ไลค์30 Robux ขอ30ไลค์50 Robux ก็ขอ50ไลค์นะผม แล้วก็คอมเมนต์นะ คอมเมนต์มาได้เลยนะผม ถ้าไลค์ถึงผมจะซื้ออันนั้นให้นะครับแต่ถ้าคอมเมนต์ แบบ อันไหนสักอันหนึ่งเนี่ยมีคนกดไลค์เยอะนะครับผมก็จะซื้ออันนั้นให้ก่อนเลยนะฮะ ก็คือจะรีวิวเป็นคลิปหนึ่งจะรีวิว skin หนึ่งให้นะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับตัวของ Omnitrix ของเควินภาค reboot นะครับมีประมาณนี้เลยนะฮะ ส่วนคลิปนี้ก็มีเท่านี้จ้ะไปแล้ว